ครับวันนี้ทีมงาน GimYong นะครับจะมาดูการจัดระเบียบสังคมของเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ เกี่ยวกับการจัดระเบียบรถสองแถวนะครับ บริเวณหน้าหอนาฬิกาหาดใหญ่นะครับ ก่อนหน้านี้ทางเทศบาลได้มีการ เคลื่อนย้ายรถบัสสายต่างจังหวัด ไม่ให้วิ่งผ่านถนนเส้นหน้าหอนาฬิกาเพื่อแก้ปัญหารถติด มาแล้วนะครับ แล้วอีกครั้งหนึ่งในการจัดระเบียบครั้งใหญ่คราวนี้ก็คือ การย้ายรถสองแถวออกจากบริเวณหน้าหอนาฬิกา แล้วก็ตลาดสดพลาซ่านี่โดยเฉพาะ ถนนมนตรีหนึ่งและมนตรีสองนะครับก็คือถนน สองฝั่งของหอนาฬิกานะครับที่เข้าสู่ตลาดพลาซ่า เรามาดูภาพรวมของการจราจรในเขต บริเวณหน้าหอนาฬิกานะครับนี่เป็นเวลาประมาณสิบเอ็ด นาฬิกาของวันที่ยี่สิบสี่เมษายน ถึงทีมงานของเราได้ลงไปเก็บภาพมา จะเห็นว่าแม้เป็นเวลาไม่ใช่ชั่วโมงเร่งด่วนก็ยังมีรถเยอะพอสมควร แล้วก็มีรถสองแถวที่ จอดไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะครับ ยังคงมีให้เห็นอยู่จะถึงเป็นภาพที่ชินตาของพวกเราอยู่แล้วตรงนี้ มาดูตรงนี้นะครับนี่คือบริเวณหน้าหอนาฬิกาฝั่งวิทยุศิลป์หรือว่าฝั่งวงเวียนน้ำพุนะครับภาพเราขึ้นมาถ่ายจากบนสะพานลอย จะเห็นว่ามีรถสองแถวจอดอยู่เยอะมาก เนื่องจากก่อนหน้านี้เทศบาลได้ย้ายรถจากในซอยให้มาจอดบนถนนเพชรเกษม เพื่อหวังแก้ปัญหารถติดในซอย มนตรีหนึ่งและมนตรีสอง แต่กลายเป็นว่ารถมาหน้าแนนอยู่บริเวณ ถนนเพชรเกษมแทนนะครับ เมื่อรถจอดรับผู้โดยสารคันต่อไปที่มาจอดรอก็ต้องจอดซ้อนคัน ทำให้การจราจรติดขัด อันนี้เป็นภาพตอนใกล้เที่ยงนะครับอาจจะไม่ติดขัดมากแต่ถ้าเราไปมองในช่วงเช้าเย็น จะเห็นชัดว่าพื้นที่ตรงนี้ แออัดอย่างมาก ทำให้เทศบาลนครหาดใหญ่ รวมกับสภ.หาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่มทบสี่สิบสองแล้วก็ขนส่งจังหวัดสงขลา หน่วยงานที่กล่าวมาทางข้างต้นเนี่ยครับรวมกันจัดระเบียบ รถสองแถวอีกครั้งหนึ่งโดยจะเริ่มในวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ จะย้ายรถ สองแถว ไม่ให้จอดบริเวณหน้าหอนาฬิกาทุกโซนเลยนะครับตั้งแต่นั้นมนตรีหนึ่งมนตรีสองแล้วก็บริเวณหน้าหอนาฬิกาทั้งหมด โดยจะย้ายไปจอดสองจุดหลักก็คือสถานีขนส่งหนึ่งนะครับก็คือขนส่งที่ข้างเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับ แล้วก็ สถานีขนส่งที่สองก็คือคิวรถตู้ที่ตลาดเกษตรหาดใหญ่ในนะครับ คิวที่ใหญ่ๆไปอยู่ที่ขนส่งหนึ่งที่สถานีขนส่งนะครับก็คือสายบ้านเหนือ บ้านโฮรัตภูมิช่องเขา ควนเนียงปากพายุนแล้วก็บางเขียดนะครับ ซึ่งต่อไปรถสายนี้จะไปจอดที่ สถานีขนส่งหนึ่งนะครับจะไม่มีการมาจอดที่นาโฮ ที่นาโฮจะมาเพียงแค่รอรับผู้โดยสารเท่านั้น ไม่สามารถจอดตั้งคิวได้เหมือนแต่ก่อน นี่คือภาพด้านหน้าของถนนมนตรีหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่าข้างในนะ มีร้านค้าแผงลอยดีลำออกมาค่อนข้างเยอะ รวมถึงรถที่จอดซ้อนคัน ทำให้เกิดปัญหารถติดจำนวนมาก ทั้งรถสองแถวรถตุ๊กๆแล้วก็รถ ของประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อของย่านตลาดสดพลาซ่า ตรงนี้นะครับ หลังจากวันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปนะพี่น้องที่ใช้บริการรถสองแถวรถโดยสารก็ต้อง เปลี่ยนมาโลขึ้นรถที่หน้าหอนะครับไม่มีรถเข้าไปในซอยเพราะรถจะ มาจอดหลับชั่วคราวเท่านั้นไม่มีคิวอยู่ที่ยาน หน้าหอนาฬิกาอีกแล้วนะครับ อันนี้คือถนนมนตรีสอง ซึ่งแออัดว่ามนตรีหนึ่งนะครับเป็นข้าออกจากพลาซ่าออกมา ถนนเพชรเกษมนะครับ ถนนสองเส้นนี้รวมระยะทางแล้วไม่ถึงกิโลเมตรแต่ว่า ถ้ามีรถจอดลงสินค้าหรือรถจอดซ้อนกันบางทีก็อาจต้องรอกันนานเลย ส่วนหนึ่งบ่เทศบาลให้เมคา ย้ายออกมาขายของบนถนนจนเกือบถึงครึ่งเส้นแล้วนะครับ ซึ่งต่อไปคาดว่าจะมีการจัดระเบียบ ย้ายเมคา ออกเป็นลำดับต่อไปจากการย้ายรถนะครับ ต้องคอยเลกันต่อไป อันนี้คือภาพรวมของถนนมนตรีหนึ่งมนตรีสองที่ทีมงานของเราได้ เครถลาดตระเวนท้ายมานะครับ จะเห็นว่า รถจอดซ้อนคันตลอดแนวเลยนะครับไม่ได้มีแค่ช่วงใดช่วงหนึ่ง มีทั้งรถรับผู้โดยสาร มีทั้ง จอดซื้อของ รวมถึงร้านค้านะครับที่ลำออกมาถึง สองล็อกด้วยกัน ซึ่งทางเทศบาลจะเริ่มย้ายล็อกสองออกก่อนนะครับตามที่ทราบมา หลังจากนั้นก็อาจจะมีการทยอย ย้ายล็อกหนึ่งออกอีกต่อไป การจัดระเบียบตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายมากเพราะว่าหาดใหญ่บ้านเรา แม่ค้าก็เขาก็บอกว่าอยู่กันมานานแล้ว ย้ายเขาย้ายออกเขาจะไปขายไหน เหมือนกับว่าเป็นการรังแกคนทำมาหากิน คนที่ใช้ถนนเขาก็บอกว่า ถนนก็เป็นที่สาธารณะสำหรับทุกคนไม่ใช่ที่ขายของ เราจะจัดระเบียบพลือให้ทั้ง แม่ค้าก็อยู่ได้ผู้ใช้ถนนก็ไม่เดือดร้อน รวมถึงสิ่งสำคัญคือการปลูกจิตสำนึกให้ทุกคนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ควรจะ จอดรถให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากว่านี้ไม่จอดซ้อนคัน ไม่เปิดไฟกระพริบเพื่อลงไปซื้อของ อย่าคิดว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวของเราคือปัญหาจราจรที่ ใหญ่ของเมืองหาดใหญ่เลยนะครับ ซึ่งจากการติดตามเราจะเห็นว่าช่วงนี้ ทางทางเทศกิจของเทศบาลนครหาดใหญ่ตำรวจจราจรสภ.หาดใหญ่ ก็มีการ เข้าไปจัดระเบียบในหลายๆพื้นที่ ซึ่งถือเป็นนิมิตหมายที่ดี ที่เราเราจะได้เห็น เมืองหาดใหญ่ของเรามีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น และเป็นสมกับที่เป็นเมืองหลวงของภาคใต้ศูนย์กลางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวนะครับ ก็ขอให้กำลังใจทุกหน่วยงานในการ จัดระเบียบเมืองหาดใหญ่ ให้เป็นมหานคร สากลตามที่ตามนโยบายของผู้บริหารได้ตั้งไว้นะครับ อันนี้คือ ข้อมูลจากเล็กๆน้อยๆจากทีมงานเว็บ GimYong นำมาฝากกันนะครับให้ได้ติดตามกัน โอกาสต่อไปจะ ทำเรื่องอะไรก็ ลองติดตามกันแล้วนะครับ